สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ไปเข้าป่า เก็บเห็ดมาได้พี่ ได้บักหลายหนึ่งข่อยก็สิมาตัดขา ตัดส่วนเกินออกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือเห็ดฟินแลนด์เด้อจ้า เราก็มาทำการตัดขาเห็ดกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้คือ เห็ดผึ่งขาลายนะคะ เห็ดผึ่งขาลาย เรามาตัดส่วนเกินออกเนาะ ตัดขาออก อันใดมันเน่าก็ตัดออกเนาะ อืม อันนี้ดอก ดอกมันก็ เด็ดออกจังซี่ แล้วแต่สะดวกไผสะดวกมันเนาะ อืม อันใดเน่าก็บ่ต้องเอาก็ได้แล้วแต่ ก็ตัดออก อันใดเน่า อันไหนบ่ บ่งามก็ตัดออกเนาะ แต่ว่าหนอนกับเห็ดก็อยู่นำกันดอกหวะ คันไผบ่กินหนอนก็ได้ ก็ตัดออกจั่งซี้ เออ ตัดออก หม้อง หม้องใดมันบ่งามก็ตัดออก ตัดออกจั่งซี้เนาะ อันนี้ขามัน หนูมักกินขา ขาเห็ดแต่แซ่บ แซ่บกว่าดอกมัน ก็ตัด เอาอันดำๆออกเนาะ อันนี้แหม ลอกขาออก ขาลายๆนี่ ลอกออก มันบ่งามเนาะ อัน มัน มันดำๆ ด่างๆ ดำๆ แล้วก็ลอกออก เอาไปแกงมันจังเป็นสีขาวเนาะ โอ้ สิหลุดมือ สงสัยมีคนอยากกินนำ ออกจั่งซี้ เอาไปแกงแซ่บเด้ขามัน แซ่บ อันนี้เห็นดอกมันงามๆนี่มีหนอนข้างใน อ่า ไม่ทันหนอนนะจ๊ะ อืม ก็เด็ด ก็เด็ดขามันออก เอาแต่ เอาแต่ เอาแต่ดอกมัน แต่ว่าถ้ามันเน่าเยอะ เน่าเยอะก็ไม่ต้องเอาจ้า เห็ดกับหนอนมันก็อยู่นำกันนั่นล่ะเนาะ อืม ก็ตัดออก เอาแต่ดอกมัน ลางเที่ยก็พ้อเห็ดงามบ่มีหนอนจั่งซี้ เออลางเที่ยก็พ้อไปบ่ทันหนอนจั่งว่าล่ะ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ นี่ก็เห็ดผึ้งขาลายจ้า มื้อนี้บ่ได้พ้อดอกใหญ่เนาะได้พ้อแต่ดอกน้อย เห็ดอันนี้ ข้างนอกเบิ่งกะดอกแหว่งจักหน่อยหนึ่งแต่ว่าต้องเบิ่งขาต้องปาดเบิ่งขาว่ามีหนอนกินบ่เนาะอืมปาดเบิ่งก่อน ก็เด็ดเด็ดดอกมันออกก่อน จั่งซี้เออเบิ่งบ่มีหนอน บ่มีหนอนก็ตัดแบ่งบัดนี้ แบ่งครึ่ง จั่งซี้ เอาไปวางเนาะ โอ้ยขาคือสิหนอนกินเบิดล่ะเปิด เปิดเบิ่ง ขามัน จั่งซี้ ก็พอกินได้อยู่พอกินได้ ในถังก็มีอีกเด้อจ้ะนี่ในถังสิ เห็ดเหลืองจ้า เห็ดมันปูจ้า มื้อนี้จักกะหมานอิหยังบุอืมหมานหมานมื้อนี้ อันนี้เห็ดเหลืองอีกแบบหนึ่งเด้อเห็ดเขาเอิ้นเห็ดกินอิหยังก็ล่ะ อุ้ยเจอทากด้วย น้องทาก น้องทากจะมากินเห็ดนะจ๊ะ เห็ดอันนี้ ฝรั่งจะชอบกินนะอ่าฝรั่งจะชอบกิน ถามว่าหนูชอบกินไหมหนูกินหมดแหละถ้าเป็นเห็ดอะ <laughs> ถ้าเป็นเห็ดกินได้นะถ้าไม่ใช่เห็ดเมากินทุกอย่างค่ะที่ขวางหน้า เออกินหมด ขออย่างเดียวอย่าเมาตายก็พอกินได้ เวลาเราเดินเข้าไปในป่าลึกเราไม่เจอเห็ดนะวันเนี้ย แต่พอเราเดินมาข้างทางเห็ดมันงอกอยู่ข้างทางจ้า เออตลกมากมีแต่คนคิดว่าเออต้องเข้าไปในป่าลึกถึงจะเจอเห็ดที่ไหนได้มันงอกข้างทางจ้า เห็นไหม ถ้ามันถ้ามันงามมันก็จะดอกใหญ่แบบนี้เนี่ยเห็ดมันปูนะปกติมันจะดอกเล็กๆใช่ไหม เออแต่ถ้ามันงาม ถ้ามันงาม คนไม่ไปเจอก่อนมันก็จะ คนก็จะ คือคนไม่ไปเจอไง คนมันไปเจอมันก็จะเป็นดอกใหญ่เออแต่ถ้าคนไปเจอก็จะเด็ดก่อนที่มันจะโตนะจะเด็ดตอนมันเล็กๆตุ่มๆอ่ะเออนั่นแหละ อันเนี้ยคนไม่ไปเจอไงมันก็เลยใหญ่ เดี๋ยวเอาไปล้างทีหลังนะ โอเคจ้า พี่น้อง มาเอาเห็ดไปแกงเด้อจ้าเห็ดฟินแลนด์จ้า พุ่นนะมื้อนี้ข่อยหมานหลายหลายเข้าป่าข้าวเดียวได้บักหลายหนึ่งเบิ่งเห็ด นี่เด้อนี่ เห็ดมันปูก็มีจ้านี่เห็ดมันปูจ้าเบิ่ง นี่จ้าเห็ดมันปูนะจ้าสีเหลือง อันนี้เห็ดอะไรนะลืมชื่อค่ะจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวจะเขียนบอกไปท้ายคลิปนะจ๊ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามและรับชมช่องสบายใจไทยฟิน คนไทยในต่างแดนถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องสบายใจไทยฟินด้วยนะคะ เห็ดมาแล้วก็เห็ดเห็ดหลายหลายค่ะสวัสดีค่ะ